สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่พลังงาน random นะ วันนี้เราจะมาว่ากันในเรื่องของราศีที่กำลังจะเข้ามาปั่นป่วนนะคะ หัวใจของคุณนะคะ ได้แก่กลุ่มเกณฑ์ราศีชาวธาตุดินนะ ใครก็ตามที่กำลังมีความรักความสัมพันธ์อยู่ และความรักความสัมพันธ์นั้นกำลังก่อเกิดในใจคุณ อาจจะเป็นสถานะการคุยหรือว่าอาจจะเป็นการสื่อสารใดๆก็ตาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณรู้สึกว่าเขามาและเป็นโอกาสที่เราจะได้พัฒนาความรักหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาส่องใจเขานะคะ เจ้าของ random นี้เป็นชาวธาตุดินค่ะ ชาวธาตุดินประกอบไปด้วยราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันนะจ๊ะ ลัคนามังกร ลัคนาพฤษภ ลัคนากัน ฟัง random นี้ไปด้วยกันนะ ก่อนอื่นค่ะ นักพยากรณ์เป็นตัวแทนหยิบให้นะคะ ขอหยิบสักสามใบนะคะ เป็นพลังงาน ขอเป็นพลังงานรวมๆระหว่างความรู้สึกของคุณกับเขานิดนึง มันเหมือนเราเช็คเหตุการณ์นั่นแหละนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อค่ะ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับนะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าราศีที่กำลังจะเข้ามาปั่นป่วนหัวใจคุณนั้น เส้นทางการเข้ามา ความรู้สึกที่เขาปรารถนาและความรู้สึกที่เขาเข้ามาหาคุณ และเรามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์หรือเปล่า มาเดี๋ยวจัดการให้นะคะ ชาวธาตุดิน คุณไม่ค่อยแน่ใจกับความรู้สึกนี้สักเท่าไหร่ คุณยังรู้สึกเป็นกังวลนะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ขี้กังวลเนาะ ไม่ว่าจะมีความรู้สึกในในเกณฑ์ของความรักใดก็ตาม อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาที่มีความรักเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่ติดแฟน หรือเป็นคนที่กังวล คือกังวลไปหมด เวลามีความรักคุณจะกังวลไปหมด ไม่ว่าความรักนั้นอยู่ในช่วงหวานชื่น เริ่มต้นการจีบก็ตาม หรือผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม คุณจะเป็นคนกังวลเรื่องของความรัก ความรู้สึก ความไม่สม่ำเสมอที่แฟนคุณดูแลเทคแคร์ด้วยนะ อ่ะ ขอไป อืม และสิ่งที่คุณรู้สึกได้ก็คือ คุณค่อนข้างกังวลกับความสัมพันธ์หรือความรักที่มันมาจากทิศทางที่คุณไม่ค่อยน่าไว้วางใจ หรือคุณอาจจะไม่ได้ปรารถนาจะให้มีคนเข้ามาในทิศทางนี้สุดท้ายแล้วเขาจะเข้ามา เช่น ทางออนไลน์ ทางเว็บหาคู่ หรือความรักที่ไม่เคยคาดคิดว่าอยากจะมี เช่นความรักกับชาวต่างชาติต่างภาษา มันก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโลกมันจูนติดกันไปหมด มันอาจจะมีจากโซเชียลต่างๆนำพาให้คุณได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ค่ะ ใบสุดท้ายคุณยังไม่รีบร้อน เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก และเป็นคนที่เวลามีความรักมักไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่เนาะ กระจิตกระใจมันจะฟุ้งซ่านตลอดเวลา ดังนั้นคุณอยากจะคุย คุณไม่ได้บริหารเสน่ห์นะ แต่คุณใครก็ตามที่เข้ามาในเวลานี้คุณพยายามยับยั้งใจตัวเอง และค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆคุย ไม่รีบร้อนนะคะ ไม่ด่วนนะ ไม่ ไม่ด่วน ไม่ด่วนที่จะรัก ไม่ด่วนที่จะแบบ โอ๊ย เจอปุ๊บย้ายไปอยู่ด้วยกัน ไม่ ไม่ มันจะไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ อย่างที่บอกค่ะ คุณไม่อยากที่จะต้องคิดมากเรื่องความรัก ไม่อยากเจ็บช้ำน้ำใจ คุณจึงมองว่าความรักไม่รีบดีกว่า ต่อให้ณเวลานี้คุณมีอายุมากน้อยแค่ไหนก็ตาม คุณก็มองว่าฉันจะไม่รีบ โอเค ยอดเยี่ยมค่ะ มาเรามาเข้าสู่ไพ่เล่าเรื่องกันนะคะ ไพ่กำลังจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในหัวข้อนี้ ถ้าคุณเข้ามาเจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญหรือโชคชะตานำพาเข้ามา คำตอบหรือบางสิ่งบางอย่างอาจจะรอคุณอยู่ภายใต้คลิปนี้นะคะ และอย่างที่บอกค่ะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นนะคะ แนะนำนะ แม้ว่าจะตรงกับคุณมากน้อยแค่ไหนก็ตาม จนคุณรู้สึก Amazing ก็ตาม แต่อย่านำคำพยากรณ์เป็นตัวตัดสินชี้วัดดวงนะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ให้คุณฟังไว้พอเป็นแนวทาง ส่วนใครอยากเรียนไพ่ยิปซีนะคะ รู้สึกว่าสนใจศาสตร์นี้ อยากได้คนที่สามารถนำพาให้คุณได้เข้าเข้าใจนะคะ ไพ่มีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบนี่ไม่ไม่เขาเรียกไพ่ทาโร่นะ ไพ่ออราเคิลก็อีกแบบหนึ่ง ไพ่ อุ้ยมันมีหลากหลาย เพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถอ่านไพ่ เจ็ดสิบแปด ดออ๋อไม่ใช่ อาจารย์เอ่อนักพยากรณ์ก็เปิดสอนนะคะ ถ้าคุณอ่านไพ่ไรเดอร์เวทได้ คุณจะสามารถพลิกแพลงและอ่านไพ่ทุก ความรู้สึกของหน้าศิลปินแต่ละคนได้นะ อยากจะบอกไว้แบบนี้ ดังนั้น มาเรียนกันดีกว่าค่ะ เพราะว่านักพยากรณ์เนี่ยพร้อมสอนมากๆเลย และมีคนติดต่อมานะ เรียนออนไลน์นะคะ ทั้งเจอตัวนะคะ เรามีรีวิวมากมาย เดี๋ยวจะค่อยทยอยลงให้ อ่ะ เรามาเข้าสู่โหมดของเรา ส่วนการติดต่อนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะ อยู่หน้าปก YouTube และคำอธิบายใต้คลิปนี้ มีชื่อนักพยากรณ์นะคะ Copy ไปกดวางในแอป ไลน์ แล้วคุณค้นหานักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์ว่า M A S T R Master จุดวาสนาได้เลย W A S A N A ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็คืออยากจะถามอะไรใส่หัวข้อเลย พอถึงคิวมาตอบ คุณจะได้คำตอบไปอย่างครบถ้วนในครั้งเดียวเลยและตอบตามคิว มา พลังงานของความรักแล้วก็ความรู้สึกณเวลานี้ไปดูกันก่อน ถ้าคุณกำลังอยากรู้ว่าเขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณจะพัฒนากันได้ไหม ความสัมพันธ์จะเป็นไปยังไงคุณต้องรู้ว่าเขาอยู่ในเกณฑ์ราศีอะไร ถ้ายังไม่รู้ฟังก่อน แล้วไปสืบเสาะไปสอบถามมา ถ้ารู้แล้วดูสิว่าตรงกับคลิปนี้หรือเปล่า เขาคนนั้นเป็นคนที่เกิดราศีเมษค่ะ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎค่ะ และเขาก็เป็นคนที่ถ้าถ้าตรงราศีแล้วฟังฟังไปเลยนะ แต่ถ้ายังไม่ตรงให้ไปเชื่อมโยงนักษัตรนะคะ นักษัตรของเขาเป็นคนที่เกิดปีชวด ปีกุลนะ ฟังให้ดีนะคะ ปีมะเสง ปีมะเมีย ปีวอก ปีเถาะนะ นี่คือนักษัตรของเขา เอาแหละ เมื่อคุณได้นักษัตรแล้ว จะตรงแค่ราศีหรือนักษัตรก็ตาม อุ้ยฟังให้จบคลิป แต่ถ้าตรงทั้งราศีแล้วนักษัตรยินดีด้วย คุณกำลังอาจจะกระเทาะใจเขาอยู่นะคะ พลังงานเขาขึ้นมาเต็มๆสักขนาดนี้ ก่อนอื่นค่ะ การเข้าหาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ บางคนอาจจะมีดวงงานเข้ามาเกี่ยวพันได้นะ การสื่อสาร การติดต่อ มี connection สังคม การเรียนรู้นะคะ คำว่างานอาจจะไม่หมายถึงว่าจะต้องในที่ทำงาน อาจจะเป็นการเรียนการศึกษา การไปสัมมนา คืออะไรก็ตามที่เรามองว่ามันไม่ใช่นันทนาการอ่ะ มันไม่ใช่ฉันไปนั่งดูหนัง แต่ฉันมีเรื่องราวที่ฉันสนใจนะคะ คุณลงคอร์สเรียนอะไร คอร์สสั้น ไปลงกิจกรรมอะไรก็ตาม หรือว่าไปวิ่งนะคะ ไปวิ่ง ไปวิ่งเพราะอะไร อุ๊ย ฉันอยากวิ่ง ฉันอยากพัฒนาตัวเอง อยากพัฒนาสุขภาพ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกระบวนการการเรียนรู้ใหม่ๆของคุณได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ได้บอกว่าไปแนว entertain นะ ไปกินข้าว ไปคาเฟ่ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ก่อให้เกิดการพัฒนาตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็นดวงงานหรือกิจกรรมที่ก่อให้เกิดการพัฒนาสมองร่างกายนะคะ อันนี้มีโอกาสพบเจอความสัมพันธ์ นี่คือเส้นทางหนึ่งเหมือนกันนะ อีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ก็ยังมีความชัดเจนตรงที่ว่าอาจจะเป็นโลกออนไลน์นำพาให้คุณได้พบเจอความรักคือเขานั่นเองนะความตั้งใจในการสื่อสารดูเอาจริงเอาจังเนาะ เออ ดูดีอ่ะ เออ ดูเหมือนกับว่าเขาก็โฟกัสที่เรามีความกระตือรือร้น มีความตั้งอกตั้งใจฟัง แล้วก็มีความชัดเจนในมุมมองความคิด แหม ถูกใจเราตรงที่ว่าดูฉลาด ดูมีกึ๋นนะคะ เขาดูเป็นคนที่ใช้ได้ในมุมมองความคิดของคุณนะ และในตำแหน่งเนี้ยมันมีคำว่า King of Qatar ด้วย นั่นหมายถึงว่าเขาเนี่ย คือคือเวลาที่เขาคุยกับคุณน่ะ คุณก็ประเมินเขาใช่ไหม แล้วคุณก็รู้สึกได้ว่าคนเนี้ยอนาคตดีแน่ ดีแน่นอนอะ ยังไงฉันก็มองว่าเขาผ่านไม่น่าจะน่ากลัวอะไร และในตำแหน่งต่อมาคุณตกไพ่ในตำแหน่ง Queen of Cup อีก นั่นหมายถึงคุณมีใจเอ็นเอียงแล้วแหละ คุณรู้สึกว่าคนเนี้ยมีความกระตือรือร้น เอาจริงเอาจังนะคะ ตรงไปตรงมา และขยันหมั่นเพียร มีมุมมองวิสัยทัศน์ที่ดี โอ้ย มันช่างดีเหลือเกินนะคะ แต่ภาพรวมอย่างที่บอกค่ะ อย่างที่ไพ่สามใบขึ้นในตำแหน่งแรก คุณมีความกลัวการเจ็บปวด กลัวการคิดมาก กลัวความกังวลใจ กลัวรักแล้วไม่เป็นอย่างที่เราคิด ดังนั้นต่อให้คุณมีใจที่รู้สึกพิเศษ สิบดาบมันก็ตามติดคุณมาคือประสบการณ์ที่เคยเจอ ความกลัวที่ยังคงแฝงอยู่ และความตั้งใจที่คุณรู้สึกกล้าๆกลัวๆที่จะเปิดใจเกี่ยวกับความรัก จริงๆแล้วคุณเป็นคนคิดมากไง คุณเลยกลัว คุณมองว่าไม่ต้องรีบร้อนหรอกก็เรียนรู้กันไป ค่อยๆคุยกันไป ไม่เห็นจะต้องรีบร้อน ใช้เวลาศึกษาดูใจกันไปนะคะ ไพ่ The Moon ค่ะ คุณย้ำคิดย้ำทำ คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ เราเล่นตัวเกินไปหรือเปล่า หรือเราจีบยากไหม หรือว่าเราง่ายไปหรือเปล่า หรือว่าเขาจะเบื่อเรา คือเห็นไหม เนี่ยยังไม่ทันไปถึงไหนเลย คุณก็เริ่มคิดเล็กคิดน้อยคิดไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าพื้นฐานคุณมีใจไปเรียบร้อยแล้ว ดาบหนึ่งค่ะ แต่กลัวเจ็บ เป็นเจ้าสาวที่กลัวฝน เป็นคนที่รู้สึกดีกับคนคนนี้ แต่ไม่กล้ารักเยอะ เพราะกลัวว่าไม่เป็นอย่างที่เราคิด เอาแล้วไง ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ เขาดีขนาดนี้ มันจะไป จะมาจิมาจะทำไมฮะ จะมากลัวอะไรคะ ไปไปไปต่อไหม เดี๋ยวนักพยากรณ์มาเปิดให้ต่อค่ะ เพื่อไขปริศนาในความรู้สึกของคุณนะคะ เรามาเข้าสู่โจทย์ของเราสามข้อในการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่งค่ะ เส้นทางการเข้ามา โอ้ รู้แล้วคร่าวๆ แต่เรามาดูหน่อยว่าความจริงจังเป็นยังไงนะคะ โจทย์ข้อที่สองการพยากรณ์ค่ะ ความรู้สึกที่เข้ามา อ้าว ความรู้สึกตอนที่เข้ามาและณปัจจุบันนี้เขารู้สึกกับเรายังไง และสุดท้ายค่ะ โจทย์พยากรณ์ข้อที่สาม มีโอกาสเข้ามาเป็นความรักพัฒนาต่อยอดไหมได้เลยนะ วันนี้มาหยิบให้ในคำถามแรกก่อน โอ้ ได้ไพ่ใบเดิม จริงจังค่ะ ยังคงจริงจังเหมือนเดิมในครั้งแรกที่คุณยังรู้สึกว่าเออเขายังมีความตรงไปตรงมามีความสม่ำเสมอนะคะ เส้นทางการเข้ามาอย่างที่บอกค่ะ ในเมื่อใบแรกเหมือนกัน มันจะมีความพัวพันเกี่ยวกับงานการพัฒนาความรู้ความสามารถอย่างที่เรียนแจ้งไปนะคะ เออ การเรียนการศึกษารวมถึงได้หมด การเจอกันนะคะ บางทีคนที่คุณเข้ามาเจอพลังงานอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ จึงมีมุมมองวิสัยทัศน์และประสบการณ์ชีวิตที่ดี และเขาก็เป็นคนที่รู้ว่าควรจะคุยกับคุณแบบใด แสดงว่าเป็นดูเป็นคนที่ดูคนออกนะคะ ชีวิตเขาก็ไม่ได้ราบรื่นในเรื่องราวของความรักหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็กังวลใจในการที่จะเริ่มต้นรักใครเหมือนกัน ในการที่จะจีบใคร นั่นหมายถึงเขาต้องคิดดีแล้ว และเขาก็รู้สึกกังวลใจเหมือนกันว่าความรักมันจะพังทลายหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย คือประสบการณ์ความรักเขาก็ไม่ work นะ อาจจะไม่ได้ success หรือประสบความสำเร็จเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ ไพ่สามดาบปักใจค่ะ นั่นหมายถึงว่าเขาก็ผ่านเรื่องราวความรักที่ เอ่อ ขื่นขมระทมใจอยู่พอสมควรแหละ เมื่อผ่านเป็นแบบนี้เขาก็กล้าๆกลัวๆเหมือนกัน เพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงอะไร เขาอาจจะรู้สึกตรงไปตรงมากับคุณนะคะ พูดตรงๆชัดเจนนะคะ แต่ยังคงยั้งความรู้สึกตัวเองอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนที่คุณกำลังเป็นตอนนี้ไม่ผิดเพี้ยน เหมือนกัน ความรู้สึกเหมือนกัน เหมือนคนอกหักมาเจอกันมาให้กำลังใจกันนะคะ ดังนั้นความรักจึงเป็นลักษณะไปเรื่อยๆ บางครั้งดูโรแมนติก บางครั้งดูไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะ แต่การเข้ามาของเขาเป็นความจริงจังและเป็นความจริงใจ เป็นอะไรที่ไม่ได้มีแอบแฝงเรื่องของการเอาเปรียบหรือเป็นมิจฉาชีพนะ เป็น คือเขารู้สึกว่าเขาพยายามเปิดเผยมากๆ เพื่อให้คุณสบายใจนะคะ ว่าเขาอะไม่ได้ มาคาดหวังหรือว่าจะมาล่วงเกินจะมาหยามเกียรติหรือว่าจะมาแบบเอาเปรียบไม่เลยนะคะ ตรงไปตรงมาด้วยซ้ำชัดเจนนะคะ เปิดเผยนะ ไพ่ใบนี้นะคะ เขาอาจจะ อืม เหมือนค่อย ค่อยเพิ่มพลังงานการเรียนรู้ ค่อยศึกษา ค่อยแลกเปลี่ยนความรู้สึก เขาอยากรู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เขายังอยากคุยกับคุณไปเรื่อยๆ เพราะเขารู้สึกว่าเขาจะเปิดก่อน เขาจะเปิดความรู้สึกของเขาให้คุณได้ฟังก่อน และอย่างตรงไปตรงมาเพื่อให้คุณสบายใจที่จะเปิดเรื่องราวของคุณในมุมชีวิตของคุณให้เขาได้รับรู้บ้าง เขาก็ยินดีที่จะตั้งใจฟังและศึกษา และจดจำมันเอาไว้เพื่อจะสิ่งไหนดีเขาก็จะทำนะคะ เพื่อให้คุณสบายใจ สิ่งไหนไม่ดีเขาก็จะหลีกเลี่ยง เขาพยายามจดจำ ซึ่งเขาเป็นคนที่เก่งพอสมควรในการจดจำเรื่องราวของคุณนะคะ ต่อมาค่ะ ความรู้สึกตอนนี้ที่เข้ามาของเขานะคะ ความรู้สึกของเขาที่เข้ามา อุ้ย แหม เป็นไพ่อัศวินเลย อัศวินแห่งความรักนะ ไม่ใช่อัศวินรัตติกาล นั่นหมายถึง เขาค่อนข้างเต็มไปด้วยพลังงานของความรัก เขารู้สึกพึงพอใจ พึงพอใจเลยค่ะ แรกพบก็ว่าได้ รักแรกพบก็ได้ พึงพอใจดูมันโรแมนติก ดูสุนทรีไปหมดนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ เขาไม่รู้ว่าคุณคิดเหมือนเขาหรือเปล่า แต่คุณน่ะเป็นสเปคของเขายามเขาสบตาคุณนะคะ บางครั้งเขาอยากที่จะรีบร้อนทำความรู้จักกับคุณให้เร็วๆ และแสดงออกถึงความจริงใจและก็บริสุทธิ์ใจกับคุณมากๆนะคะ ในการเข้าหาคุณนะคะ เขาอยากจะทำแบบนั้น แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มัน มันเยอะเกินไป หรือรวบรัดตัดตอน หรือพยายามมาพูดมาแซวอย่างดูน่า น่ารำคาญ เขาก็จะไม่ทำนะคะ เพราะเขาจะคิดก่อนว่าคุณจะรำคาญสิ่งที่เขาเกิดขึ้นไหม เพราะเขามองว่าอนาคตน่ะมันเป็นสิ่งที่เขาจะต้องจัดการมัน ดังนั้นคุณก็คือความมั่นคงทางใจของเขาอย่างหนึ่งนะคะ ที่เขาอยากจะประสบความสำเร็จมีคุณไว้ข้างกายนะคะ เขาเป็นคนไม่รีบร้อน อืม พอๆกันแหละนะ ค่อนข้างสังเกตสังกาดูใจซึ่งกันและกัน นี่ไง คุณคือสเปค คุณคือผู้หญิงที่ใช่นะ ผู้ชายที่ดูคลิปนี้ก็คือ ฟังคลิปนี้อยู่ก็ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นคนที่คุณมองว่าน่าจะใช่สำหรับคุณแล้วแหละ เป็นความรู้สึกที่ดี เป็นความรู้สึกที่แบบผูกพันนะ The Empress นะ ไพ่สวยมากๆเลย นั่นหมายถึงว่าความรักอันนี้ดีมากๆนะ และถ้าเขารู้สึกดีกับคุณมากขึ้น เขาก็อยากจะพาคุณเนี่ยเข้าไปสู่วงโคจรนะคะ กับคนรอบตัวเขาที่สำคัญมากขึ้น อาจจะเป็นพี่สาวคุณพ่อคุณแม่ คืออยากให้คุณได้รู้จักนะ เพราะ เพราะเขาคาดหวังว่าคุณคือเป้าหมายชีวิตแหละ เป็นสิ่งที่เขาปรารถนา และเป็นสเปค เขาก็เลยอยากให้คุณได้รู้จักคนสำคัญในครอบครัวของเขานะคะ และเขามองว่าเขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือไป พูดง่ายๆก็คืออาจจะจีบ แต่จีบแบบไม่ค่อยเร่งรีบนะคะ แม้ว่าใจเขาจะใจร้อน แต่เขาจะปฏิบัติต่อคุณแบบใจเย็นนะคะ อืม คือเหมือนเขาก็อยากติดต่ออยากคุยกับคุณอยากนู่นอยากนี่ แต่เขามองว่าเดี๋ยวมันจะดูน่ารำคาญ เขาก็เลยเลือกที่จะใช้วิธีค่อยๆไปเรื่อยๆ แต่ อ่า แต่ยังคงคุยกับคุณอย่างเนี้ยนะคะ ตรงตามเวลาเป๊ะๆ จะไม่ให้คุณรู้สึกกังวลใจนะคะ ดาบหนึ่งค่ะ คุณนี่แหละคือคำตอบสุดท้าย ผลลัพธ์เดียวที่เขาจะต้องพิชิตให้ได้ เรื่องงานนะไม่มีปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจัดการชีวิตของเขาได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกกังวลและไม่เป็นตัวของตัวเองเหมือนที่คุณเป็นเลย ก็คือการที่จะเข้าหาคุณนั่นเองนะคะ The Sun ค่ะ เขาคาดหวังว่าความรักครั้งนี้น่าจะเป็นพลังงานที่อบอุ่น เป็นเรื่องราวดีๆ เป็นฟ้าหลังฝนที่ดี จาก จากมรสุมชีวิตที่เขาอาจจะผ่านช่วงความรักที่ย่ำแย่นะ บางคนอาจจะเลิกกับแฟน บางคนอาจจะเลิกด้วยไม่ดี อาจบางคนอาจจะหย่าอะไรก็ตาม แต่ณตอนนี้คุณคือจุดเริ่มต้นของความอบอุ่นใจอีกครั้งที่เขามองว่าคุณนี่แหละคือคำตอบสุดท้าย ดังนั้นความรู้สึกที่เข้ามาคือความตั้งใจ แต่เขาจะดูเหมือนไม่เร่งรีบ ดูเหมือนนิ่งๆ แต่จริงๆแล้วใจเขาก็ร้อนแหละ ไม่อยากให้ใครมาแย่งคุณไปจากเขาเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาเข้าสู่โจทย์สุดท้าย มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหม ถ้าเปิดมาขนาดเนี้ย ตัวเขาเนี่ยมีโอกาสสูง คุณต้องคุยกับตัวเองแล้วแหละว่าคุณจะกักความรู้สึกของคุณไหม ถ้าเขาเปิดเผยมาเรื่อยๆ จริงจังมาเรื่อยๆนะคะ เนี่ยเขาจะเปิดเผยของเขามาเรื่อยๆ ซึ่งคุณก็รู้สึกได้ถึงการเปิดเผยของเขา คุณก็คอยมองคอยดูนะ แต่สิบดาบตามติดตัวคุณมาอีกแล้ว นั่นหมายถึงว่าตัวของคุณน่ะยังมีความกังวลใจค่ะ ว่า เอ๊ะ ถ้าเราทุ่มเทเรารักเขา มันจะทำให้เราผิดหวังเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่า แสดงว่าคนที่กักความรู้สึกน่าจะเป็นตัวคุณนะคะ เดทค่ะ กลัวจบไม่สวย กลัวจบไม่ดี กลัวรักแล้วถูกทิ้ง กลัวรักแล้วไม่เป็นอย่างคาดหวัง กลัวจบแบบในอดีตที่มีแต่เราที่เสียน้ำตา คือไพ่เดทค่ะ เออ เพราะครั้งเนี้ยคุณก็เลยกลัว สิบดาบประกบไพ่เดทนะ กลัวมาก กังวลใจเกี่ยวกับเขาคนนี้มากๆ ว่าเขาอะโอเคไหมอะ เขาโอเคกับเรา เขาอะโอเค แต่คุณอะไม่โอเค คุณน่ะไม่โอเค เพราะใจของคุณน่ะกำลังสับสน เนี่ยสับสนแล้ว เออ สับสน แล้วก็รู้สึกกังวลไปหมด ไม่อย่างเงี้ยมันจะเริ่มต้นลำบาก มันจะก้าวขาไม่ออกเพราะอะไร เฮ้ย จะก้าวดีไม่ก้าวดีนะ อ่ะ ไพ่ยืนยันค่ะ เป็นที่คุณค่ะ เป็นที่คนฟังคลิปนี้ เป็นที่คนฟังคลิปนี้ จะเป็นหญิงหรือเป็นชายฟังคลิปนี้ เป็นที่คุณที่เป็นปัญหาความรู้สึก ไม่ใช่เขา เขาค่อนข้างชัดเจนค่ะ เขาค่อนข้างชัดเจน นั่นไง เพราะฉะนั้นคุณต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าคุณชอบเขาไหม ถ้าคุณชอบก็ปล่อยใจออกมาสักนิดนึง คุยกันให้สนิทใจมากขึ้น และไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลใจนะคะ อย่าคิดเยอะ อย่ามองอะไรที่แบบ เอ้ย อย่างนั้น อย่างนี้ อย่าคิดอะไรที่มันยังไม่เกิด อย่าคาดหวังหรือฝันไปในอนาคตอันไกล แล้วปัจจุบันยังทำให้ดีซึ่งกันและกันไม่ได้ มันจะกลายเป็นความฟุ้ง ความเพ้อ เออ ความสับสน ความกลัวก่อน เขาเรียกว่ากลัวไปเกินกว่าเหตุ กลัวในสิ่งที่มันไม่เกิดนะคะ อย่าลืมว่าเขาเป็นคนใหม่ ไม่ใช่คนเก่า เพราะฉะนั้นบาดแผลเดิมๆ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ อ่ะ ลองศึกษากันมากๆ แล้วใบสุดท้าย ไพ่บอกว่าลงเอยได้ Two of Cups ลงเอยได้ รักกันได้ ไม่มีปัญหาจ้ะ คู่นี้ ยังไงซะคู่นี้ก็ยังคงเป็นพลังงานที่ดี เป็นความรักที่ดี มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์แบบยั่งยืนด้วย อ่ะ ดีใจด้วยค่ะ ถ้าเขาคนนั้นราศีนี้นักษัตรนี้เข้ามาในเกณฑ์ดวงของคุณ สงสัยเขาจะเป็นคนที่เป็นปัจจุบันและอนาคตให้กับคุณแล้วล่ะค่ะ ดีใจด้วยถ้าบังเอิญได้เจอคลิปนี้ปรารถนาให้พลังงานนี้อมเพียงเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ใครแชร์คลิปนี้ปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกท่านอมเพียงนะคะ สมหวังในรักก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณความใจดีทั้งแชร์และกดปุ่มขอบคุณใต้ภาพนี้นะคะ ปุ่ม Super Thanks นั่นเอง ส่วนใครก็ตามอยากเรียนไพ่ยิปซีอยากดูดวงส่วนตัวทักถามนะคะ ไอ ดี ไลน์ อยู่บนหน้าปก YouTube กับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้ก๊อปแล้วไปวางค้นหาในแอป ไลน์ ได้เลยนะคะ และรอการตอบกลับนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ